วิธีการเปลี่ยนถ่านกุญแจรีโมทนะคะ แบบง่ายๆ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Tangkwa อีกแล้วนะคะ ที่ Mazda JP ค่ะ วันนี้ Tangkwa จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนถ่านกุญแจรีโมทนะคะ แบบง่ายๆ เดี๋ยวลองมาดูกันค่ะว่าเรามีอะไรบ้าง วันนี้เราก็มีไขควง1อันนะคะ แล้วก็ตัว กุญแจค่ะ มาเริ่มกันเลย วิธีการนะคะ มันจะมีสลักตรงนี้ค่ะทุกคน ดึงขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้วใช้ตัวนี้งัดขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้ไขควง บิดขึ้นมาได้เลยค่ะ ส่วนกิ๊บล็อกมันออกมาอย่างนี้นะคะ นี่ภายใน เขาจะมีตัวซับถ่านอีกตัวหนึ่งค่ะ ดึงขึ้นมาได้เลยค่ะ ปึ้ง แล้วก็จะเจอถ่านตัวนี้นะคะ แนะนำวิธีการซื้อถ่านนะคะ ให้ซื้อที่เบอร์ CR2025 นะคะ ตัวนี้จะเหมาะกับตัวกุญแจตัวนี้ค่ะ สามารถใช้งานได้ ถ้าเกิดเราซื้อรหัสตัวอื่นมา มันอาจจะไม่โดนกับไอตัวรับสัญญาณตัวรีโมทตัวนี้นะคะ ค่ะ สมมุติว่าเราซื้อถ่านมาแล้วก็ปิดฝาได้เลยนะคะ สวมเข้ามาเบาๆค่ะ แล้วก็ใช้มือกดเข้าไปได้เลย แบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะคะ แล้วก็ เสียบตัวกุญแจไขเข้าไปที่เดิมได้เลย ค่ะเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ